สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับในวันที่สองนะคะ วันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนได้รับความรู้ในเรื่องของเลขโดด ซึ่งเราจะเรียนในของชั้นป .สาม เหมือนกัน เมื่อนักเรียนฟังคลิปจากที่คุณครูให้นักเรียนเรียนไปแล้วนะคะ นักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดในหน้าที่สามและหน้าที่สี่ต่อไปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน ครูก็มัวนับลูกคิดจนเพลินเลยนะคะ นักเรียนลองดูสิคะ หลักลูกคิดนี้แสดงจำนวนใด เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาคำตอบกันค่ะ
นักเรียนคะวันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนนะคะ ครูก็จะพานักเรียนไปเล่นเกมค่ะ โดยเกมนี้มีชื่อว่ายังจำได้ไหมนะคะ โดยที่ครูจะขึ้นภาพมานะคะแล้วให้นักเรียนเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนจากภาพที่ครูกำหนดให้ค่ะ พร้อมไหมคะเด็กๆ โดยในแต่ละข้อครูมีเวลาให้ สิบ วินาทีค่ะ ไปกันเลยค่ะที่ข้อแรกค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยพร้อมกันนะคะ จากภาพนี้นะคะก็จะได้ว่ามีภาพอยู่ หนึ่งพัน กับ ห้าร้อย กับ ศูนย์ สิบ กับ เก้า หน่วย ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้า เราจะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเก้า ได้ดังนี้ค่ะ นักเรียนได้คำตอบตรงตามกับครูนิวไหมคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เราไปต่อกันที่ข้อที่สองกันเลยนะคะนักเรียน จากภาพหลักลูกคิดนี้นะคะ ก็มีอยู่ สองพัน กับ หกร้อย กับ เก้าสิบ กับ สาม หน่วย ก็คือ สองพันหกร้อยเก้าสิบสาม เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือได้ ดังนี้ค่ะ นักเรียนได้คำตอบตรงตามกับครูนิวไหมคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ใครที่ตอบถูกทั้งสองข้อ ปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ หลังจากที่เราได้ทบทวนบทเรียนกันที่เราเรียนไปคราวที่แล้วคือจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งพัน แต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่น ในวันนี้ครูจะพานักเรียนนะคะ ไปอ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนที่มากกว่า หนึ่งหมื่น แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ จากภาพนี้นะคะนักเรียน นักเรียนคิดว่าหลักลูกคิดนี้แสดงจำนวนใดคะ เอาละค่ะ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ครูจะพานักเรียนไปหยอดหลักลูกคิดกันอีกนะคะ ไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะ จากที่เมื่อสักครู่นี้ครูบอกว่าเราจะมาลองหยอดลูกคิดพร้อมกันนะคะ หลักที่เราใช้ในครั้งนี้มีหลักอะไรบ้างคะนักเรียน มีหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นค่ะ เอาละค่ะ หลักหมื่น ครูจะหยอดสามลูก ก็คือหนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น ต่อไป หลักพัน ครูจะหยอด หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ต่อไปหลักร้อย ครูจะหยอด หนึ่งร้อย สองร้อย หลักสิบ ครูจะหยอด หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ และหลักหน่วยครูจะหยอด หนึ่งหน่วย สองหน่วย สามหน่วย สี่หน่วย ห้าหน่วย หกหน่วย นักเรียนคะ จากหลักลูกคิดนี้แสดงจำนวนใด นักเรียนลองคิดดูสิคะ จากที่เราหยอดลูกคิดเมื่อสักครู่นี้ ครูก็ขึ้นภาพมาให้นักเรียนเพื่อเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าหลักหมื่นมีลูกคิดอยู่กี่ลูกคะ สามลูก หลักพันมีลูกคิดสี่ลูก หลักร้อยมีลูกคิดสองลูก หลักสิบมีลูกคิดแปดลูก และหลักหน่วยมีลูกคิดหกลูก แสดง สามหมื่น กับ สี่พัน กับ สองร้อย กับ แปดสิบ กับ หก หน่วย หรือ สามหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบหก เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ แสดงจำนวนได้อย่างไรนักเรียนลองเขียนดูสิคะ เอาละค่ะ มาดูคำตอบค่ะ สามหมื่น เราก็จะเขียนตัวเลข สาม สี่พัน เราก็เขียนตัวเลข สี่ สองร้อย เราก็เขียนตัวเลข สอง แปดสิบ เราก็เขียนตัวเลข แปด และ หก หน่วย เราก็เขียนตัวเลข หก ดังนั้นจะได้ตัวเลขฮินดูอาราบิก สามหมื่นสี่ พันสองร้อยแปดสิบหก หน้าตาแบบนี้ค่ะนักเรียน แล้วตัวเลขไทยล่ะคะแทนได้แบบนี้ค่ะ และตัวหนังสือล่ะคะนักเรียน เราก็จะเขียนได้ว่า สามหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบหก ค่ะ นักเรียนได้คำตอบตรงตามครูนิวไหมคะ เก่งมากค่ะ คราวนี้เรามาลองหยอดลูกคิดกันอีกสักข้อนะคะ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น หลักพันค่ะ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน หลักร้อยครูไม่หยอดค่ะ หลักสิบครูไม่หยอด คราวนี้มาที่หลักหน่วยนะคะ หนึ่งหน่วย สองหน่วย สามหน่วย สี่หน่วย ห้าหน่วย หกหน่วย เจ็ดหน่วย จากหลักลูกคิดนี้แสดงจำนวนใด นักเรียนลองคิดดูสิคะ จากที่เราหยอดลูกคิดเมื่อสักครู่นี้ ครูก็ขึ้นเป็นภาพหลักลูกคิดมาให้นักเรียนนะคะ เพื่อเห็นชัดเจนยิ่งขึ้น จากภาพหลักหมื่นมีลูกคิด สี่ลูก หลักพันมีลูกคิด หกลูก หลักร้อยไม่มีก็คือ ศูนย์ หลักสิบไม่มีก็คือ ศูนย์ และหลักหน่วยมีลูกคิด เจ็ดลูก แสดง สี่หมื่น กับ หกพัน กับ ศูนย์ร้อย กับ ศูนย์สิบ กับ เจ็ดหน่วย หรือ สี่หมื่นหกพันเจ็ด เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนี้ได้อย่างไร นักเรียนลองเขียนดูสิคะ นี่เลยค่ะ ตัวเลขฮินดูอาราบิกที่ได้ก็คือแบบนี้นะคะ ตัวเลขไทยแบบนี้ค่ะ และตัวหนังสือก็คือ สี่หมื่นหกพันเจ็ด ค่ะ นักเรียนได้คำตอบตรงตามครูนิวไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องถัดไปกันเลยค่ะ เอ๊ะ นักเรียนคะ เมื่อสักครู่นี้เราฝึกเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือที่แสดงจำนวนกันจนถึงหลักหมื่นแล้วนะคะ นักเรียนคะ หลักที่อยู่ต่อจากหลักหมื่นคือหลักอะไรคะ ใช่ค่ะ หลักแสน เอ๊ะ หนึ่งแสน หน้าตาเป็นอย่างไร นักเรียนพอจะนึกออกไหมคะ เอาละค่ะ ถ้านึกไม่ออก เดี๋ยวครูจะพานักเรียนไปดูกันค่ะว่า หนึ่งแสนนี้มาได้อย่างไรค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เราจะมาหยอดลูกคิดกันในหลักหมื่นพร้อมกันนะคะ เอาละค่ะ เริ่มเลยค่ะ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น สิบหมื่น สิบหมื่น จะกลายเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน ใช่ค่ะ สิบหมื่น ก็จะเท่ากับ หนึ่งแสนค่ะ จากเมื่อสักครู่ที่เราหยอดหลักลูกคิดกันไปนะคะ นักเรียนว่า สิบหมื่น คือ หนึ่งแสน ครูขึ้นเป็นภาพให้นักเรียนดูแบบนี้นะคะ เอ แล้ว หนึ่งแสน จะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาหรับิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนได้อย่างไรคะ หนึ่งแสน ก็คือ หนึ่งแสน กับศูนย์หมื่น กับศูนย์พัน กับศูนย์ร้อย กับศูนย์สิบ กับศูนย์หน่วย ดังนั้น เวลาเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาหรับิก ได้ดังนี้ค่ะ ตัวเลขไทยได้ดังนี้ค่ะ และตัวหนังสือเราก็จะเขียนว่า หนึ่งแสน ค่ะ นักเรียนได้คำตอบตรงตามครูไหมคะ จากภาพนี้นะคะนักเรียนแสดงจำนวนใดคะ เราจะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาหรับิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนนี้ได้อย่างไร นักเรียนลองเขียนดูสิคะ เอาละค่ะ จากภาพหลักลูกคิดนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามีอยู่ หกหมื่น กับ ศูนย์พัน กับ แปดร้อย กับ ศูนย์สิบ กับ สอง หน่วย คือ หกหมื่นแปดร้อยสอง นะคะ เราจะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาหรับิก หกหมื่น เราก็จะเขียนตัวเลข หก ศูนย์พัน เราก็จะเขียนตัวเลข ศูนย์ แปดร้อย เราก็จะเขียนตัวเลข แปด ศูนย์สิบ เราก็จะเขียนตัวเลข ศูนย์ และ สอง หน่วย เราก็จะเขียนตัวเลข สอง ก็จะเขียนตัวเลขฮินดูอาหรับิกได้แบบนี้ค่ะ และตัวเลขไทยล่ะคะนักเรียนจะเขียนได้อย่างไร นักเรียนลองเขียนดูสิคะ เฉลยค่ะ เขียนแบบนี้ค่ะ และตัวหนังสือล่ะคะนักเรียน เยี่ยมมากเลยค่ะ เราก็จะเขียนว่า หกหมื่นแปดร้อยสอง ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกสักหนึ่งข้อนะคะนักเรียน เพื่อจะได้ฝึกทำกันได้อย่างคล่องมากขึ้นค่ะ จากภาพหลักลูกคิดนี้ สามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาหรับิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือได้อย่างไรคะ นักเรียนลองเขียนดูสิคะ จากภาพนี้นะคะ มีอยู่ เก้าหมื่น กับ ห้าพัน กับ หนึ่งร้อย กับ ศูนย์สิบ กับ หนึ่ง หน่วย เราจะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาหรับิก ตัวเลขไทย ได้ดังนี้ค่ะ ส่วนตัวหนังสือเราก็จะเขียนได้ว่า เก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเอ็ด นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่า จากการที่เราเขียนตัวหนังสือค่ะ ของจำนวน เก้าหมื่นห้าพันหนึ่ง ร้อยเอ็ด เมื่อหลักหน่วยของเราคือตัวเลขหนึ่งค่ะ เราจะเขียนเป็นตัวหนังสือว่า เอ็ด แต่เราจะไม่เขียนว่า หนึ่ง ดังนั้นในข้อนี้นะคะ เราจึงอ่านจำนวนนี้ว่า เก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเอ็ด ค่ะ
นักเรียนคะ ก่อนที่เราจะมาสรุปบทเรียนในวันนี้นะคะ ครูก็จะพานักเรียนไปเล่นเกม โอ เอ็กซ์ ค่ะ โดยที่ครูจะขึ้นภาพมาแล้วให้นักเรียนบอกจำนวนที่แสดงในภาพ โดยเลือกคำตอบว่า O หรือ X ค่ะ พร้อมไหมคะนักเรียน แต่ละข้อครูจะมีเวลาให้ สิบ วินาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ภาพแรกนี้แสดงจำนวนใดคะ นักเรียนลองดูสิคะ หมดเวลาค่ะ เฉลยค่ะ ภาพแรกนี้คำตอบคือ x สองหมื่นสี่พันเจ็ดสิบ ค่ะ เอ๊ะ นักเรียนทราบได้อย่างไรคะว่าคำตอบของเราคือ สองหมื่นสี่พันเจ็ดสิบ เรามาดูกันนะคะ จากภาพหลักลูกคิดนี้ แสดง สองหมื่น กับ สี่พัน กับ ศูนย์ร้อย กับ เจ็ดสิบ กับ ศูนย์หน่วย หรือ สองหมื่นสี่พันเจ็ดสิบ แต่คำตอบในข้อ x สองหมื่นสี่พันเจ็ดสิบ นี้ เขียนแสดงจำนวนด้วยตัวเลขไทย เราจึงตอบข้อนี้ค่ะ มาต่อกันที่ข้อสองเลยค่ะ จากภาพหลักลูกคิดนี้ แสดงจำนวนใดคะ ครูมีเวลาให้นักเรียน สิบ วินาทีค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบข้อนี้คือ x ค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เพราะอะไรคะนักเรียน เพราะจากภาพหลักลูกคิดนี้ แสดง หนึ่งหมื่น กับ ห้าพัน กับ หนึ่งร้อย กับ สองสิบ กับ สี่ หน่วย หรือ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เราจึงตอบข้อ x ค่ะ คราวนี้ครูนิวจะกำหนดตัวเลขแสดงจำนวนให้ นักเรียนจะต้องเลือกภาพหลักลูกคิดที่แสดงจำนวนที่ครูนิวกำหนดค่ะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ มีเวลาให้ สิบ วินาทีนะคะ ว่าจำนวนนี้จะตรงกับภาพหลักลูกคิดใดค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบข้อนี้จำนวนที่ครูกำหนดให้ก็คือ เจ็ดหมื่นยี่สิบห้า ซึ่งภาพหลักลูกคิดที่แสดงจำนวน เจ็ดหมื่นยี่สิบห้า ก็คือข้อ x ค่ะ เพราะเป็นภาพหลักลูกคิดที่แสดง เจ็ดหมื่น กับ ศูนย์พัน กับ ศูนย์ร้อย กับ สองสิบ กับ ห้า หน่วย หรือ เจ็ดหมื่นยี่สิบห้า ค่ะ คราวนี้เราไปต่อที่ข้อต่อไปกันเลยนะคะ
ข้อนี้จำนวนที่ครูกำหนดให้ตรงกับภาพหลักลูกคิดในข้อใดคะ ระหว่าง O หรือ X คะ นักเรียนลองหาคำตอบภายในเวลา สิบ วินาทีค่ะ หมดเวลาค่ะ จำนวนที่ครูกำหนดให้ในข้อนี้คือ สองหมื่นสี่พันเจ็ดสิบ ซึ่งภาพหลักลูกคิดที่แสดงจำนวนนี้อยู่ในข้อ O ค่ะ เพราะเป็นภาพหลักลูกคิดที่แสดง สองหมื่น กับ สี่พัน กับ ศูนย์ร้อย กับ เจ็ดสิบ กับ ศูนย์ หน่วย หรือ สองหมื่นสี่พันเจ็ดสิบ นักเรียนตอบถูกกันไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน วันนี้สนุกกันไหมคะ ครูนิวก็หวังว่านอกจากนักเรียนจะสนุกกันแล้ว ก็จะได้รับความรู้กันด้วยนะคะ ความรู้ที่เราได้รับในวันนี้คืออะไรคะ ค่ะ ความรู้ที่เราได้รับในวันนี้ก็คือ เราสามารถเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนที่มากกว่า หนึ่งหมื่น แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน จบบทเรียนวันนี้แล้ว อย่าลืมไปฝึกฝนทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย